สวัสดีครับ ชื่อนายชนาธิปดอนสุวรรณครับ ยู สองชฟหนึ่งรหัสศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องคาปาซิเตอร์นะครับ ต่อมานะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับคาปาซิเตอร์นะครับคาปาซิเตอร์คืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ทำหน้าที่เก็บและจ่ายประจุไฟฟ้าเพื่อช่วยให้มอเตอร์ในระบบแอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะมอเตอร์คอมเพรสเซอร์และมอเตอร์พัดลมนะครับ หน่วยของคาปาซิเตอร์ก็เป็นฟารัดนะครับ มีหน่วยมาตรฐาน ตั้งแต่หนึ่งฟารัดนะครับ แต่ใหญ่เกินไปจึงใช้หน่วยย่อย มีไมโครฟารัดพิโกฟารัดแล้วก็นาโนฟารัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นประเภทของคาปาซิเตอร์นะครับ อย่างแรกก็เป็นคาปาซิเตอร์อิเลคโทรไลต์นะครับ มีขั้วบวกขั้วลบ ค่าความจุสูงนะครับ มักใช้ในวงจรไฟฟ้า ดี ซี นะครับ เช่น power supply นะครับ ต่อไปคาปาซิเตอร์เซรามิกนะครับ ไม่มีขั้วนะครับ ขนาดเล็กราคาถูก ใช้ในวงจรความถี่สูงนะครับ สาม คาปาซิเตอร์แบบฟิวส์หรือพลาสติกนะครับ ไม่มีขั้ว ทนแรงดันสูง ใช้ในงานไฟฟ้ากำลังและเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สี่นะครับ คาปาซิเตอร์สำหรับไฟ เอ ซี เช่นในแอร์นะครับ แบ่งย่อยเป็นช่วยมอเตอร์สตาร์ท ช่วยมอเตอร์ทำงานต่อเนื่อง รวมถึงสตาร์ทและ run นะครับในตัวเดียวกันใช้กับแอร์บ้านบ่อยที่สุดนะครับ ต่อมามาอธิบายคาปาซิเตอร์ที่ใช้ในแอร์หลักๆนะครับ หน้าที่ของคาปาซิเตอร์ในแอร์นะครับหนึ่งก็ช่วยสตาร์ทมอเตอร์นะครับ ในขณะที่มอเตอร์เริ่มทำงาน ต้องการแรงบิดสูงกว่าปกตินะครับคาปาซิเตอร์จะจ่ายพลังงานไฟฟ้าเพิ่มให้กับขดลวดสตาร์ทของมอเตอร์นะครับทำให้มอเตอร์หมุนได้เร็วขึ้นและไม่กินกระแสไฟเกินไปนะครับสองนะครับช่วยให้มอเตอร์หมุนต่อเนื่องนะครับ หลังจากสตาร์ทแล้วนะครับคาปาซิเตอร์ยังทำหน้าที่ปรับเฟสของกระแสไฟฟ้าทำให้มอเตอร์หมุนเรียบและประหยัดไฟและไม่ร้อนเกินไปนะครับคาปาซิเตอร์ที่เสียในแอร์นะครับ ก็อย่างแรกก็มีอาการเป็นหนึ่งคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่สตาร์ทหรือเดินเดินหยุดหยุดนะครับสองนะครับพัดลมไม่หมุนหรือหมุนช้านะครับ เปิดแอร์แล้วให้ใบพัดไม่หมุนนะครับ ต้องให้ใช้นิ้วเขี่ยถึงจะหมุนหมุนได้แต่แรงลมเบานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการตรวจเช็คว่าคาปาซิเตอร์เสียหรือไม่นะครับ จะมีวิธีการหลักๆดังนี้นะครับ อย่างแรกก็ตรวจสอบด้วยตานะครับ ตัวคาปาซิเตอร์บวม แตกรั่วน้ำมัน มีคราบสนิมไหม้รอยแตกที่ฝาครอบหรือขั้ว ถ้ามีอาการเหล่านี้ถือว่าเสียแน่นอนครับ ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับสองใช้มัลติมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ จะมีโหมด เอ็ม เอฟ นะครับ วิธีการวัดก็หนึ่งปลดประจุคาปาซิเตอร์ก่อนใช้ไขควงที่มีฉนวนแตะทั้งสองขั้วนะครับ สอง ถอดคาปาซิเตอร์ออกจากวงจร อย่างน้อยแยกสายออกหนึ่งข้าง สาม ตั้งมิเตอร์ไปที่ สัญลักษณ์ C หรือ เอ็ม เอฟ นะครับ แตะขั้วแดง หรือดำที่คาปาซิเตอร์นะครับ อ่านค่าที่ได้เทียบเท่าที่ระบุข้างตัวนะครับ เช่น สี่สิบห้า ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าวัดได้ใกล้เคียงระหว่าง สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดแปลว่าใช้งานได้ปกตินะครับ หรือถ้าเกิดได้ค่ามากกว่าอันนี้ก็น่าจะผิดปกติแล้วนะครับ ค่าต่ำนะครับ เช่นเหลือ ยี่สิบ ไมโครฟารัดเท่ากับเสื่อมนะครับ แนะนำให้ควรเปลี่ยนนะครับ สามนะครับ ใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ใช้ได้แต่ไม่มีโหมดใช้สำหรับวัดคาปาซิเตอร์นะครับ แต่เป็นการทดสอบคร่าวๆนะครับ การทดสอบก็มีวิธีดังนี้ครับ อย่างแรกก็ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ย่านโอห์มนะครับ จะเป็นคูณ หนึ่ง เค หรือว่าคูณ สิบ เค ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความจุของคาปาซิเตอร์นะครับ ต่อมาก็นำขั้วบวกขั้วลบไปแตะที่ขั้วของคาปาซิเตอร์นะครับ สังเกตเข็มนะครับ เข็มกระดิกขึ้น ค่อยๆขึ้นและตีกลับ คาปาซิเตอร์ยังเก็บประจุได้ปกตินะครับ เข็มไม่ขยับเลย คาปาซิเตอร์ขาดนะครับ เข็มค้างอยู่อยู่กับที่นะครับ คาปาซิเตอร์อาจจะลัดวงจรนะครับ ต่อมาจะอธิบายข้อควรระวังขณะตรวจสอบนะครับ อย่างแรกก็ปลดประจุคาปาซิเตอร์ทุกครั้ง คาปาซิเตอร์จะเก็บไฟไว้แม้แอร์ปิดแล้วใช้ไขควงหรือฉนวน หรืออุปกรณ์ปลดประจุนะครับ เฉพาะทางหากไม่ปลดประจุเสี่ยงไฟดูดรุนแรงถึงชีวิตได้นะครับ สอง ถอดสายออกจากวงจรอย่างน้อยหนึ่งขั้วก่อนวัด เพื่อให้ค่าที่วัดไม่ผิดเพี้ยนจากวงจรอื่น ป้องกันมิเตอร์เสียหายด้วยนะครับ สาม เลือกย่านวัดให้ถูกนะครับ สี่ ระวังแรงดันไฟฟ้า เอ ซี ครับ คาปาซิเตอร์แอร์มักจะทนแรงดันสูงนะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อย่าเอามือแตะหรือเครื่องมือที่เป็นโลหะต่างๆขณะแตะขณะวัดนะครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อผู้วัดหรือผู้ตรวจสอบได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ